สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐาพร กิจสมัคร ชั้นม สามทับสิบ เลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องศิลปะยุคโบราณ ศิลปะยุคโบราณเริ่มตั้งแต่มนุษย์ในอารยธรรมเมโสโปเตเมียกับอียิปต์ ประดิษฐ์ตัวอักษรทั้งอักษรลิ่มและอักษรภาพ เพื่อใช้ในอารยธรรมต่างๆของชนเผ่า เช่น การบันทึก การค้า การออกกฎหมาย ลักษณะศิลปกรรมมีความผูกพันกับลักษณะเฉพาะของชนเผ่าและผูกพันกับความเชื่อในโลกหลังความตาย โดยศิลปะตะวันตกสมัยประวัติศาสตร์ยุคโบราณ ศิลปะเมโสโปเตเมีย บริเวณที่เรียกว่าตะวันออกใกล้ อียิปต์ อิสราเอล ซีเรีย อิรัก อิหร่าน ตุรกี ดินแดนส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย เหลือความอุดมสมบูรณ์ตามบริเวณลุ่มแม่น้ำ เช่น แม่น้ำไนล์ แม่น้ำไทกริส และยูเฟรติส มีชนเผ่าต่างๆอาศัยอยู่ตามเวลาแต่ละยุคสมัย สมัยอาณาจักรบาบิโลเนีย มีกษัตริย์ที่สามารถพระองค์หนึ่งคือ พระเจ้าฮัมมูราบิ ทรงตรากฎหมายใหม่ ศิลปะส่วนใหญ่ก่อสร้างด้วยอิฐเผาไฟ หรือดินผสมฟางตากให้แห้ง สถาปัตยกรรมเนื่องจากวัสดุไม่คงทนถาวร สันนิษฐานว่ามีผังสี่เหลี่ยม และมีการใช้เสาและประตูโค้ง เพื่อรับน้ำหนัก จักรวรรดิอัสซีเรีย กษัตริย์ที่สำคัญคือ พระเจ้าอัสสุรนะศิรปาล สถาปัตยกรรม การวางผังพระราชวังจัดอย่างสลับซับซ้อน ใช้อิฐในการก่อสร้าง ใช้ระบบหลังคาโค้ง ประติมากรรม รูปวัวแกะสลักมีปีกแต่เป็นหัวคน เป็นสัญลักษณ์คือ บัวหมายถึงแผ่นดิน ศีรษะคนหมายถึงกษัตริย์ ปีกหมายถึงท้องฟ้า เป็นภาพนูนสูง สร้างเป็นรูปวัวมีห้าขา ที่ทำเช่นนั้นเพราะหวังผลในการมองดูแต่ละจุดยืน สิงโตแกะสลักได้สวยงาม มีชิ้นสมจริง ภาพสิงโตบาดเจ็บ ศิลปะกรีก ชาวกรีกเป็นมนุษย์ในเผ่าพันธุ์อินโด-ยูโรเปียน ที่อพยพเคลื่อนย้ายลงสู่แหลมบอลข่าน ตั้งแต่ก่อนยุคประวัติศาสตร์ จนกระทั่ง สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช จึงได้ตั้งหลักเป็นที่ประเทศกรีซในปัจจุบัน ประกอบด้วยสองรัฐใหญ่ที่สำคัญคือ เอเธนส์และสปาร์ตา ชาวกรีกมีการศึกษาศิลปวิทยา จนมีความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์ อักษรศาสตร์ ปรัชญา และการปกครอง ศิลปกรรมกรีกมีความเจริญสูงสุด เป็นแบบฉบับในทางศิลปะของมนุษยชาติ ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน ศิลปกรรมของกรีกที่สำคัญได้แก่ งานสถาปัตยกรรม อาทิ วิหาร สนามกีฬา หอประชุม สถานที่แสดงอุปรากร วิหารที่มีชื่อเสียงที่สุดคือวิหารพาร์เทนอน สร้างด้วยหินอ่อนสีขาว มีความงดงามมากแม้จะสร้างมาแล้วเป็นเวลานานกว่า สองพัน ปี ก็ไม่มีที่ติว่าควรจะแก้ไขข้อบกพร่องส่วนใดส่วนหนึ่งของวิหารพาร์เทนอน ภายในวิหารตกแต่งด้วยภาพแกะสลักอย่างวิจิตรงดงาม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ